เสิร์ฟข่าวเด่นประเด็นดังของหงแดง by ป๋องเดอะลิเวอร์ มาเน่รับใฝ่ฝันอยากซิวบัลลงดอร์ ตาหมีล็อกเป้าบ๊อบบี้ เสริมเกมบุกแทนหม่อมเหยิน กลัวตกเทรนเนวิลซูฮกดิอาร์ตโชว์ฟอร์มเจ๋ง พาหงบินสูง สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ กลับมาพบกับเราอีกเช่นเคยกับ channel ป๋องเดอะลิเวอร์ ที่จะนำข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมาพร้อมเสริมให้กับชาวเดอะค็อปทุกคนถึงที่ ถ้าไม่อยากพลาดทุกความเคลื่อนไหวในแวดวงหงแดง กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ติดตามข่าวสารกันได้เลยนะครับ มาเน่รับใฝ่ฝันอยากซิวบัลลงดอร์ ซาดิโอ มาเน่ปีกความเร็วสูงของหงแดงลิเวอร์พูลยอมรับว่าการคว้ารางวัลบัลลงดอร์นั้น ก็เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จที่เขาต้องการอยากที่จะไขว่คว้ามันมาได้เช่นกัน โดยดาวเตะชาวเซเนกัลได้กล่าวเอาไว้ว่า แน่นอนว่าแม้ผมจะประสบความสำเร็จมากมายกับทางลิเวอร์พูลมาแล้ว และช่วงต้นปีที่ผ่านมา ผมก็พาทีมชาติเซเนกัล ของผมถลิงแชมป์แอฟริกันเนชั่นคัพมาครองได้สำเร็จ แต่ผมก็ยังมีความกระหายที่จะล่ารางวัลอีกมากมาย จนผมยังคงมองหาสิ่งที่ดีที่สุด และสวยงามที่จะได้สัมผัสมันอีกครั้ง และแน่นอนว่าบัลลงดอร์เองนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมมองเอาไว้เช่นกัน แต่ผมไม่อยากพูดถึงมันมากเกินไปในตอนนี้ ตอนนี้การแข่งขันในฟุตบอลโลกคือเป้าหมายหลักและความฝันใหม่ของผม แต่ก่อนหน้านั้นเราจะต้องผ่านทีมชาติอียิปต์เข้ารอบไปให้ได้ก่อน แต่ผมอยากจะเชื่อในความสำเร็จที่เราอาจจะทำมันได้ ความสำเร็จที่ค่อนข้างบ้าๆบอๆที่สามารถคว้าแชมป์โลกกับทีมชาติเซเนกัลได้ ก็เป็นอีกหนึ่งในนั้นในความทะเยอทะยานของผมเหมือนกัน แน่นอนว่าถ้าเราประสบความสำเร็จ ผมทำได้ในสิ่งที่ผมเอ่ยกล่าวมา ผมจะเข้าไปใกล้กับผู้เล่นทุกคนที่เคยได้รับเลือกให้เข้าไปชิงรางวัลบัลลงดอร์ทุกปี และถ้าผมคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จ ผมคิดว่ามันจะเป็นประตูเบิกทางที่ถูกเปิดให้ผมมีโอกาสลุ้นรางวัลแบบนั้นแน่นอน ตาหมีล็อกเป้าบ๊อบบี้ เสริมเกมบุกแทนหม่อมเหยิน ตาหมีแอตเลติโกมาดริดยอดทีมจากลาลิกาสเปน ตกเป็นข่าวอยากได้ตัวโรแบร์โต้ ฟีร์มิโน่ดาวยิงฟันขาวของหงแดงลิเวอร์พูลไปร่วมทีม โดยคาดว่าจะนำไปแทนที่ของลุยส์ ซัวเรสที่จะหมดสัญญาและย้ายออกไปจากการรายงานของ สปอร์ตโมเมื่อวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมา สำหรับโรแบร์โต้ ฟีร์มิโน่ในช่วงหลังมานี้เจ้าตัวไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามเป็นตัวจริงมากเท่าไหร่นัก เนื่องมาจากอาการบาดเจ็บที่คาราคาซังอยู่บ่อยครั้งในฤดูกาลนี้ ส่งผลให้ฟอร์มการเล่น drop ลงไปมาก แถมดิโอโก้ โชต้า ดาวเตะชาวโปรตุเกสที่เล่นในตำแหน่งเดียวกัน ก็เป็นตัวเลือกลำดับต้นๆที่ทางเจอร์เก้นคล็อปกุนซือใหญ่ของทีม มักจะส่งลงสนามก่อนหน้าตน อีกทั้งหลุยส์ ดิอาซที่เพิ่งย้ายมาจาก FC โปโตในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมา ก็มาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมจนได้รับคำชมอย่างมากมาย ส่งผลให้ศูนย์หน้าเจ้าของท่าโนลุกอันลือลั่น ตกกระป๋องหลุดไปเป็นตัวสำรองโดยปริยาย โดยรายงานนี้เป็นที่คาดกันว่าแอตเลติโกมาดริดอยากได้หัวหอกแดนเซมบ้าบราซิลไปร่วมทีม เพราะว่าหลุยส์ ซัวเรสจะหมดสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ และคาดว่าจะโบกมืออำลาทีมอย่างแน่นอนหลังจบซีซั่นนี้ ทำให้ต้องหาตัวแทนมาช่วยเสริมสร้างความอันตรายด้านเกมบุกต่อไป และฟีร์มิโน่ก็คือตัวเลือกที่เหมาะสม ทั้งนี้ในส่วนของโรแบร์โต้ ฟีร์มิโน่เหลือสัญญากับหงส์แดงอีกแค่ 18 เดือนเท่านั้น ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงว่าจะไม่ได้รับการขยายสัญญาต่อไปในเร็วๆนี้แน่ เพราะตอนนี้ทางสโมสรมุ่งเน้นไปที่การต่อสัญญาฉบับใหม่ของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ปีกจอมถล่มประตูดาวซัลโวของทีม มาเป็นอันดับแรกนั่นเอง กลัวตกเทรน เนวิลซูฮกดิอาซโชว์ฟอร์มเจ๋งพาหงส์บินสูง แกรี่ เนวิลล์ตำนานนักเตะของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้กล่าวชื่นชมหลุยส์ ดิอาซปีกตัวใหม่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลคู่รักคู่แค้นตลอดกาลว่าสำหรับผู้เล่นอย่างหลุยส์ ดิอาซน่ะเหรอแน่นอนว่าผมเห็นฟอร์มการเล่นเขาแบบใกล้ชิดครั้งแรกในเกมคาราบาวคัพนัดชิงชนะเลิศกับเชลซี และผมก็ไม่อยากที่จะเชื่อในสายตาของตัวเองเลยว่า ผมกำลังดูอะไรอยู่ นี่น่ะเหรอคือคนที่เพิ่งย้ายมาเล่นฟุตบอลบนเกาะอังกฤษเมื่อไม่นานมานี้ เขาเป็นคนที่โลดโผนกระชากลากเลื้อยกดดันคู่แข่งได้เจ๋งสุดๆไปเลย โดยก่อนหน้านี้หลายคนคิดว่าการที่จะต้องเสียซาดิโอ มาเน่และโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ที่ต้องไปลงแข่งขันฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นคัพในช่วงต้นเดือนมกราไปเป็นเวลา1 เดือน อาจส่งผลกระทบต่อเกมบุกที่ผลิตสกอร์ครั้งยิ่งใหญ่ และผมเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะมองว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ในสายตาอย่างแน่นอน และเราก็คงคิดว่าแมนซิตี้น่าจะทำการปิดจ็อบคว้าแชมป์ลีกได้ในช่วงนั้นไปเป็นที่เรียบร้อย แต่กลับกันลิเวอร์พูลสามารถแก้ไขปัญหาตรงจุดนี้ได้อย่างดีเยี่ยม และแมนเชสเตอร์ซิตี้เองนั้นก็พลาดโอกาสทำแบบนั้นหลุดลอยออกไป แน่นอนว่านั่นเป็นเครดิตของทีมลิเวอร์พูลโดยแท้จริง เราต้องให้เครดิตกับทุกคนในสโมสรลิเวอร์พูลและการเซ็นสัญญากับดิอาซในช่วงเดือนมกราคมนั้น เป็นอะไรค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์สุดๆ และความเป็นจริงที่ว่าทีมของพวกเขามีผู้จัดการที่ยอดเยี่ยมที่ชื่อเจอร์เกนคล็อปที่สามารถดึงศักยภาพของลูกทีมมาใช้ได้อย่างเต็มความสามารถ ได้ตามผลงานเป้าหมายที่ตนเองต้องการในทุกสัปดาห์ไงล่ะ ชอบปั้นดาวรุ่ง หงส์แดงเตรียมปิดจ็อบคว้าแข้งยังบัตรจากเซลติก ลิเวอร์พูลใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงในการดึงตัวเบน โด๊ค ปีกวันเดอร์คิดชาวสกอตแลนด์วัยเพียง 16 ปีของกลาสโกว์เซลติก ทีมดังจากสกอตแลนด์พรีเมียร์ลีก มาร่วมทีมได้แล้วตามรายงานของเจียมเพชร เหยี่ยวข่าวคนดังจากเดอะแอธเลติกเมื่อวันที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมา โด๊คที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่ของเซลติก ยังไม่ได้รับการเซ็นสัญญา อาชีพกับสโมสรเลย แม้จะมีโอกาสได้ถูกผลักดันขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ได้เป็นครั้งแรกในซีซั่นนี้ โดยได้ลงสนามไปแล้ว 2 เกมในฐานะตัวสำรอง ส่งผลให้หงส์แดงจะต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับทัพม้าลายเขียวขาวเพียงเล็กน้อยเท่านั้น หากจะให้ทุกอย่างบรรลุล่วงไปด้วยดี สำหรับโด๊คถือเป็นหนึ่งในแข้งดาวรุ่งของวงการฟุตบอลสกอตแลนด์ที่ได้รับการจับตามองเป็นอย่างมาก และได้รับความสนใจจากหลายทีมในทั่วยุโรป แต่เจ้าตัวตัดสินใจเลือกที่จะย้ายมาร่วมงานกับเจเกนคล็อป และจะได้มาร่วมงานกับแอนดรูว์โรเบิร์ตสัน รุ่นพี่ ทีมชาติสกอตแลนด์อีกด้วย ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารสดใหม่ทุกวันจากป๋องเดอะลิเวอร์กันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามทุกช่องทางครับ สวัสดีครับ
Of something you can forget. I'm living up every breath.